สวีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ วิดีโอก็ โอ้ย ทำไมมันไม่เปลี่ยนชื่อช่องให้อ่ะ โอเคเราตั้งชื่อว่าปลาบูทองแล้วก็ธงประเทศไทยแล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนภาพก่อน โอเค แล้วก็รอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนไปดูอันนี้ก่อน
เป็นไรล่ะฮะ
<laughs> เดี๋ยวคอมเมนต์เซ่ ภาษาใจก็ เหตุรถมั่วไฟไหม้ ฮะ รถมั่วไฟไหม้ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ย ออนไลน์ มันได้
การบ้านก็คือยาพิษ
ที่จริงเราไม่ได้เป็นคนสวยนะคะ แต่ที่จริงเรา <laughs> ไหวนะมาแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นะ ที่จริงเราไม่สวยนะ
Cuma minta doa biar tak salah dola.
โอเค เราชอบเพลงนี้มากที่สุดอะทุกคน ชอบเพลงนี้มากที่สุด โอเค นี่ ใครที่จะเอาชื่อ Roblox นะคะ ก็เป็นตรงนี้ นี่นี่นี่ ตรง AMEO-109 เนี่ยนี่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 เลย นี่
บอกผู้เดียว
เอา เฮ้ยหน่อ โอ้ย อืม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  อะไร อะไร กดไม่ได้หรอก เอ้า นั่นไม่ใช่สายชาร์จ
อันนี้ก็ได้ครับ
ไม่อันนั้นผลสายชาร์จอยู่นี่ เอาไปหมดทุกอย่างเลย ไอ้ย มีโทรศัพท์ยากเครื่องหนึ่งนะ เอามาไว้ เอามาไว้ อย่า โอ้ยนะ